อ๋อโปรแกรมทำเพลงเหรอ อิ่มแล้วป่ะ
พอแหละอิ่มพอ อิ่มก็พอ
เออชอบอิ่มแล้วไม่พอ เนี่ยเป็นคนอย่างเงี้ย แต่ว่าอิ่มเหลือแค่นี้ก็ต้องเอาให้หมด
ทำไมกินน้อย
ตอนนี้แหละเพราะมันคือคนอ้วน
ทำไมกินน้อย
พี่กินยาตอนนั้นไปแล้วมันเริ่มแล้วเนี่ย
เขาเรียกตะกละ
กิน
อ้าย
ปลาไม่กินหรอเนี่ย
ไม่เอา เอปเปิลไลซ์อร่อยค่ะแต่หนูอิ่ม
น้ำเยอะไปปะ
ใส่นี้ได้ไหม
อ๋อจะอ้วกไหมวะ เมื่อกี้ข้าวเรามานอนอ่ะ
ไม่บอกหรอกนอนไม่เถอะ
มียาอะไรเปล่า
เนี่ยแล้วยากินอีกทีตอนไหน
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เออ ลุกมาทำไม
เนี่ยชอบพลิกตัวไม่ดีเนี่ยแหละ
ใส่ผ้าพันคอ
ชอบพลิกตัวแล้วตัวบิดไปอย่างเงี้ย
ถ้าเขาพลิกยังไงอ่ะ
ไม่ใช่ไปกินนอนแล้วเน็ตแบบตัวไปก่อนแล้ว
ให้เขาเอาอะไรไปก่อนอ่ะ
ฮะไปพร้อมกันดิค่อยๆมันจะได้หายเร็ว โอเคไหม โอเคไหมเธอ ไม่ได้ล็อกไม่ได้
เอาข้อที่ข้าผมไปใส่เรียนเนาะ ใส่
เดี๋ยวนอน
นอน
พ่อขู่แล้ว
What is
เดี๋ยวนอนไปดิพักผ่อน
ซิกแพค
ทุย คือรู้พี่เนยอยากพูดอยากพูดให้
เออไอ้น้องแคท
ทำไม
ไม่ได้ฟิตเหมือนบาร่านี่
เอ้ยอย่า
ขอบคุณ
เอ้
แค่
ย
ง่วง
กลับปะ
โอ๊ย ไปเราเก็บของดีกว่า
ไป เราแผนกเก็บของใช่ไหมบาย
ใช่
เอ้ยฝากด้วยนะ
ไว้นี่นะรองเท้าเน็ตไว้ไหนรองเท้า
เอาไว้นั่นแหละ
นี่นะ
อ้าวพี่บอยแค่เพิ่งเห็น
ว้า
วันนี้น้องแคทรอดไปนะวีคนี้ของวีคนั้นจะรอดอะไร
นานแล้วอันนั้นอะตอน
แค่เพิ่งเห็น
ที่พี่โดนแล้วน้องแคทไม่โดนอะ
อ๋อไอ้นี่ป่ะละครป่ะ
ไม่รู้วีคไหนจำไม่ได้ละ
เฮ้ยแค่เพิ่งเห็นน่ะ
ไม่รู้
ตีปากแตก
เราซ้อมไปแล้ว
โคตรเหม็นปลาแซลมอนอย่ามาพูดใกล้นะ
ไม่มีช้อน นะ
นี่ลูกอมแม่โคตรเหม็นปลาแซลมอนเลย เหม็นปากตัวเองตอนนี้ พี่ไอ้อย่าพึ่งนะฉันได้กินลูกอมก่อนนี่จะหอมแก้ม แคทด้วย แคทหาลูกอมอะไรก็ได้ให้พี่ดีในกระเป๋าเร็ว ลูกอมพี่ตูนก็ได้มา ไปล้างปากเนี่ย
กำกิ๊กเพียงนะ
โดดได้ไหม
อย่า
ขีดคำนี้ต้องซานไว้ก่อนปะ
ไม่คลิกไม่ได้ไม่พลิกไม่ได้ เฮ้อ
ไหนอะ
อยู่ในนั่นแหละ
พี่เนก็บอกพี่เนน่ากลัว
เอ้ยอย่างนี้น้องแคทไม่เอาเปลี่ยนใจแล้วอยากกินวิตามินซีอันนั้น
ให้ง่วงจังเลย
โอเคเอาอันนี้แหละเอาพี่ตูนนี่แหละ
เราต้องไม่เอาให้อยากกินเหมือนกัน
เอา แล้วก็ ให้พวกนี้แกะให้
หนังสือเพลินๆ Come on baby Are you ready with the man?
อะไร อย่ามาจิ้มหน้าจิ้มตานะ
ว้าต้านแล้วไม่ไหว
จะนอน
ตดเหรอ
เปล่า
อ๋อเดี๋ยวไปกินปลาแซลมอนนี่เอง
เทียบกินปากกับกินตนเลยเหรอ
มันเหม็นน่ะคือปลาแซลมอนอ่ะ
เหรอ
บอกให้ผู้ชายแกะให้
หมดเวลาสนุกของพี่แล้วสิ
ผู้ชาย
ใช่ไปเก็บของ
พี่ตดแล้ว